กินแล้วครับท่านผู้ชมคันที่สี่กินแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่เก้า เมษายนหกหก วันนี้น้าเทนก็มาตกปลาคลองสิบสามไม้เก่าไม้เดิมครับ ไม้กินจัดวัดกระจาย ตั้งใจจะหาปลากลับต่างจังหวัดท่านผู้ชม เอาปลาขาวปลาสร้อย ไปฝากทางบ้าน แต่ปรากฏว่า ลงไปเหยื่อไปชุดแรกได้ปลาขยงมาสี่ตัวแล้วก็มีปลาสร้อยมาตัวหนึ่ง น้ำคลองสิบสามวันนี้ขุ่นท่านผู้ชมน้ำลงเยอะ น้ำลงประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนแล้วก็ขุ่นด้วย อาจจะมีผลจากน้ำนาที่ลงมาท่านผู้ชม จากประสบการณ์ที่น้าเทนตกคลองสิบสามมาสามปี สีน้ำลักษณะเนี้ย คือมีน้ำนาลงมาท่านผู้ชม มันมีผลกับกับการกินเหยื่อของปลา มีผลมาก วัดดวงกันนะผู้ชม ไม้เก่าไม้เดิม แต่ว่ามีน้ำนาลงมาน้ำขุ่น มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ สกอร์รวมสักกี่กิโล มาแต่เช้าครับน้าเทนลงเบ็ดแปดโมงตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งท่านผู้ชม ได้ปลาขยงมาสี่ตัวแล้วก็ปลาสร้อยมาตัวหนึ่ง ลงเหยื่อไปสองชุดครับเพิ่งจะเปิดคลิป โอเคครับลุ้นไปด้วยกันวันนี้ ดูระดับน้ำท่านผู้ชม น้ำลงไปประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซน แล้วก็ขุ่นครับ ขุ่นถึงขุ่นมากท่านผู้ชม ลุ้นกันครับวันนี้ จะได้มากได้น้อยยังไงก็มีตัวครับ แต่จะกินห่างไหมแค่นั้นแหละ ก็พอได้ตัวท่านผู้ชมห้าหกแต้มแล้ว ก่อนเปิดคลิปครึ่งชั่วโมงแรก โอเคครับนะนะ กินแล้วท่านผู้ชมคันที่สี่กินละกินละ ปลาสร้อยมาแล้วท่านผู้ชม อาจจะไม่กินจัดเหมือนทุกคลิปทุก อี พี ท่านผู้ชม สาเหตุน้าเทนก็ว่ามาจากน้ำครับน้ำขุ่น น้ำขุ่นน้ำนาลงมายังไงก็ต้อง วัดกันดูท่านผู้ชม ของเสียวปลาขาวปลาพวกพวกนี้ไปฝากทางบ้านละพี่น้องเอ้ย นาเทศก็สิเดินทางมือแรง สิมาตกปลาจากนี่ไปหาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็สิกลับ ก็ได้ไปทางบ้านปิ้งเฮ็ดสมพี่น้อง ปลามันตัวงาม ครับชมน้ำกัน มาแล้วพี่น้องปลาสร้อยใส่งามเลยมื้อนี้ เอาแล้วเอาแล้วทางนี้ก็เอา เฮ้ย ปลาสอยแสบงามพี่น้อง แยงท่านผู้ชม เอาเอาเอาบ่ได้ปัดเงี้ยบัดนี้ ตะเพียนท่านผู้ชม เริ่มเข้ารัวๆแล้วท่านผู้ชม เข้ารัวๆแล้วพี่น้องช่วงเก้าโมง วันนี้ก็ไม่ได้ห้อยเม็ดโฟมให้อะไรท่านผู้ชมเออไม่ได้ห้อยมันหมูห้อยอะไรท่านผู้ชม เม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอตัวล่างนะเทนปล่อยเลยนะครับไม่เหน็บ เหน็บเฉพาะตัวบนเพื่อไม่ให้มันเกี่ยวกัน ตีลงไปเม็ดโฟมไม่แตกก็โอเคท่านผู้ชมปลากินเร็วกว่าเหน็บครับ เหยื่อก็สูตรเก่าสูตรเดิมท่านผู้ชม ช่วงเช้าปลากระแย่งพี่น้องในปลากระแย่งหาหกตัว สวยมากปลาสอย เขาปลาตะเพียนได้ตัวหนึ่งแต่ว่าวันนี้ปลากระมังมันเห็นพี่น้อง นี่ครับ กระเทก็จะเหน็บประมาณนี้ ตัวล่างห้อยเลยท่านผู้ชมไม่ต้องไปเหน็บ เริ่มกินรั่วๆแล้วพี่น้อง สิบโมงกว่าเริ่มกินรั่วๆแล้ว เอาเอาเอา เอากินเข้าไปเอา เอา โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง ปลาสอยปลาสอย เมื่อสักครู่นี้น้าใจกับผบ ก็แวะมาทักทายท่านผู้ชม คุยกันตั้งแต่เช้าแล้วแหละน้าเทนขึ้นมาข้างบนช่วงรังสิต เอ่อช่วงลำลูกกาธัญญะน้าใจแกเล่นอยู่แถวหนองจอก ไลน์คุยกันบอกปลาไม่ค่อยกิน ก็เลยชวนแกขึ้นมาข้างบน เห็นน้าใจบอกเดี๋ยวช่วงสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวแกจะเข้าหมายนี้ลองดู ก็ไม่เหงาท่านผู้ชมได้เรื่อยครับ วันนี้ท้องฟ้าหลัวๆก็มีตะเพียนขยงสร้อยท่านผู้ชมวันนี้ยังไม่ได้ปลากระมังสักตัวเลยท่านผู้ชม เออแปลก พูดถึงปลากระมังก็มาเลยท่านผู้ชม ปลากระมังตัวแรกมา สิบโมงสี่สิบห้าท่านผู้ชม อ้าวอ้าวกินอีกแล้วยังไม่ได้ปั้นเรือเลย ปลาสร้อยท่านผู้ชม กินแล้วพี่น้องขั้นสองกินแล้วกินแล้ว ใสสวยเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ สิบเอ็ดโมงท่านผู้ชม รู้สึกว่าปลาหมายนี้จะกินสายท่านผู้ชม เช้าก็ไม่จัดเท่าไหร่ สายมาเริ่มเป็นเรื่องแล้วครับ ลุ้นกันต่อท่านผู้ชม ขั้นที่หนึ่งสายมือมีอาการอีกหรอพี่น้อง เพิ่งตีขั้นสองลงเมื่อกี้ เอาละครับเอาครับ สิบเอ็ดโมงเริ่มแล้ว มันก็เริ่มกินจัดมาจากสิบโมงแล้วครับช่วงนาใจ เขามาทักทายครับผมแล้วก็ ปลาก็กินเรื่อยๆเลยบัดนี้ นาใจก็ขยับไปหาหม่องลงแล้ว รุ่นต่อพี่น้องรุ่นต่อ เอาครับท้องฟ้าหลัวอากาศอบเอา ดีมีหมคุ้ม มัดหนาไม้เลย พออยู่ได้พี่น้อง รุ่นต่อรุ่นต่อ แยงตัวที่หกที่เจ็ดเราพี่น้อง ขั้นที่หนึ่งว่ามันกินแล้วพี่น้องสายมือสุด ปลาสอยปลาสอย ตีลงกินอีกแล้วพี่น้อง ปลาสอยใส่งามไหมเหรอพี่น้อง ปลาไปแห้งพี่น้อง อันนี้กินเหรอพี่น้อง จึงจึงจึง ปลาไปแห้งพี่น้องกินแล้วพี่น้องขั้นสองกินแล้ว ปลาสอยใส่งามไหมเหรอพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วครับ น้าเทก็จะเก็บของ ไปรับน้องรับหลานเตรียมตัวกลับสารคาม น้องเอามังคุดกับทุเรียนมาหอดแล้ว อ่ะ ส่งงานกันพี่น้องเช้าหอดเที่ยง อึ๊บ แต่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  พอได้อยุพี่น้องเศร้าหัวเที่ยงอ่ะแจมแจม โอ้ลมออกหูพี่น้อง ผลงานมันนี่กับพ่อ ได้ฝากลูกฝากเมียอยู่หรอกพี่น้อง ปลากระแง่งเจ็ดแปดโตปลาสอยปลาตะเพียน โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม